ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน วันนี้รายการสุดยอดภาษากับมหาเปรียญก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของศาสนพิธีในภาคปฏิบัติ ในส่วนนี้เนี่ยกำลังพูดถึงศาสนพิธีที่ เป็นการเตรียมพร้อมหรือในส่วนของสงฆ์ เมื่อคราวที่แล้วเราก็ได้แนะนำไป ว่าพระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่รับกิจนิมนต์ ต้องเตรียมตัวอย่างไงนุ่งสบงทรงจีวรอย่างไรนะการนั่งการวางพัดวางบางตลปัดการจับด้ายสายสิญจน์อะไรต่างๆก็ขยายความมาจนกระทั่งมาวันนี้เนี่ยก็มาต่อถึงตอนที่ ว่าด้วย เรื่องของการพรมน้ำพุทธมนต์เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ทำบุญเสร็จปั๊บถ้าเจ้าภาพท่านต้องการประพรมน้ำพุทธมนต์ก็ให้พระภิกษุสงฆ์โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นมักจะเป็นประธานสงฆ์แต่ถ้าหากว่าประธานสงฆ์ท่านไม่สะดวกถือว่าท่านอายุขัยเยอะท่านไม่สะดวกก็จะมอบองค์ที่สององค์ที่สามก็แล้วแต่ท่านจะมอบหมายหลังจากที่ทำน้ำพุทธมนต์เสร็จนะ ก็จะมีการพรมน้ำพุทธมนต์ทั้งในบ้านหรือบางทีก็รอบบริเวณโรงงานต่างๆนะบางทีเนี่ยโอ้โหแต่ถ้าหากว่ามัน อาคารมันหลายชั้นนะ โอ้โยมก็ ดูสังขารของพระด้วยไม่ใช่ว่าอาคาร12ชั้น20ชั้นจะให้พระเดินรถพรมทุกชั้นเลยก็ไม่ไหวนะถ้างั้นเนี่ยถ้าเอาอย่างนั้นก็ต้องแบ่งน้ำพุทธมนต์เนี่ย ให้ทุกๆองค์ไปช่วยกันพรมเลยถ้าจะพรมกันขนาดนั้นนะ ก็จะเอาเฉพาะจุดหลักๆมักจะเป็น ห้องทำงานหรือจะเป็นถ้าเป็นบ้านก็จะเป็นห้องนอนอะไรต่างๆแค่นี้พอหรือบริเวณรอบบ้านแล้วก็แขกผู้มาร่วมงาน คราวนี้เมื่อคราวที่แล้วนั้นได้พูดถึงว่า ก็นิยมใช้ เขาเรียกว่าก้านหญ้าคา เป็นเครื่องพรมน้ำพุทธมนต์เพราะว่ามันจะสะบัดได้ดีและมันก็สามารถที่จะควบคุมทิศทางมันได้ดีแล้วก็คนชาวพุทธเราเองก็ถือว่าหญ้าคาเนี่ยเป็นหญ้าศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นหญ้าที่พระพุทธเจ้าได้ประทับนั่งเป็นบัลลังก์ในการตรัสรู้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะ ก็เลยนิยมกันว่าเนี่ยเป็นต้นหญ้าคาพระพุทธเจ้าประทับนั่งชนะมารอะไรประมาณนี้ไง แต่ถ้าหากว่ามันหาหญ้าคาไม่ได้ล่ะทำยังไง เอาละสิ บางเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมกันใหม่ว่าเอ้าถ้ามันหาหญ้าคาไม่ได้ก็ใช้อะไรก็ใช้ก้านมะยม เอ๊ะทำไมไม่ใช้ก้านอื่นทำไมต้องนิยมหรือว่า ไปที่ก้านมะยมกันอย่างเดียวอ๋อความหมายของคำว่าต้องใช้ก้านมะยมก็เพราะว่า ถ้าบอกเนี่ยบางเกจิอาจารย์บางพวกก็บอกหนึ่งละมันเป็นชื่อคำว่ามะยมมะยม หมายถึงคนนิยมอะไรอย่างนี้ไงคือคนเราเนี่ยเวลา เขาเรียกว่ามันถือมงคลตื่นอะไรต่างๆไปก็เยอะแยะมากมาย บางทีบอกจะให้คนเกรงขามต้องไปปลูกมะขามไว้หน้าบ้านเอาเป็นอย่างนั้นอีกอยากให้คนรักเอาไปปลูกต้นรักไว้หน้าบ้าน ถ้าบอกว่าบางคนบอกอยากถ้าไม่ให้เกิดคดีความไม่ให้คนมาทำร้ายไม่ให้คนมาใส่ร้ายเนี่ยอย่าไปปลูกมะรุมไว้หน้าบ้านให้ไปปลูกไว้หลังบ้านเอาเป็นอย่างนั้นอีกแท้จริงมันไม่เกี่ยวกันนะต้นไม้มันก็คือต้นไม้มันเป็นชื่อของมันอย่างนั้น แต่เราไปคิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยจะปลูกต้นรักไว้หน้าบ้านเป็นแปลงเป็นร้อยต้นแต่นิสัยคนในบ้านไม่น่ารักเป็นคนขี้นินทาเป็นคนเจ้าโมโหด่าเขาสารพัดใครมันจะมารักกันไหมดังนั้นเนี่ยไอ้คนที่มันจะรักได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ ความรักที่เกิดจากการเป็นผู้ให้ความรักที่เกิดจากการที่เป็นคนพูดปิยวาจาอ่อนหวานไม่กระทบกระเทือนจิตใจ นะเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างนี้ มันไม่ใช่เกิดจากการที่จะไปปลูกต้นไม้โอ้โหถ้าไม่เช่นนั้นนะโอ้รัฐบาลก็คงเอาต้นรักไปปลูกกันรอบทำเนียบรัฐบาลคราวนี้คงจะมีคนรักทั้งประเทศนะมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันอาจจะปลูกทั้ง เป็นแปลงเต็มทำเนียบแต่ว่าถ้าพฤติกรรมนิสัยของคนที่อยู่ในนั้นน่ะทั้งโกงกินทั้งสารพัด อะไรสารพัดอย่างเงี้ยประชาชนก็ไม่รักอยู่ดี มันอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำไม่ได้อยู่ที่เกี่ยวกับต้นไม้เลยแต่อันนี้ก็เหมือนกัน ที่บอกว่าเอ้าถ้ามันหาหญ้าคาไม่ได้ก็เอา อะไรเอาไว้มะยมเพราะถือว่าเป็นความนิยมประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือถ้าบอกว่าไอ้มะยมเนี่ยถือว่ามันเป็น ชื่อที่ไปพ้องกันกับไม้เรียกไม้ยมทันซึ่งเป็นไม้อาญาสิทธิ์ของพญายมเขาว่าอย่างนั้นนะเอาไว้ปราบภูตผีปีศาจ ก็เลยถือเคล็ดเอาชื่อกันอย่างนี้มา ดังนั้นเนี่ยก็แท้ที่จริงแล้ว ถ้ามันไม่มีหญ้าคาจะใช้อันไหนที่มันเป็นอุปกรณ์ในการรดก็ได้คอยเป็นรดได้พรมได้เท่านั้นเองเดี๋ยวนี้บางแห่งนิยมกันก็คือใช้เขาเรียกว่าอีพ็อกซี่ที่พ่นน้ำนะฉีดน้ำนะ คล้ายๆที่เขาเอาไปฉีดเช็ดกระจกแบบนี้ก็มีนะเป็นของทันสมัย เป็นเขาเรียกว่าการพรมน้ำมนต์แบบยุคสมัยใหม่ปรับปรุงใหม่แบบนี้ก็มีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันว่ามันอยู่ตรงไหนแต่มันอยู่ที่สภาวะความพร้อมแล้วก็สภาวะจิตใจของผู้ที่รับกับผู้ที่ให้คราวนี้พอมาถึงเนี่ยแล้วบทสวดพระปริตรมีอะไรบ้างล่ะเมื่อถึงคราวที่พระท่านจะมาสวดกันเนี่ยอันนี้กำลังกล่าวถึงประเด็นว่าพระที่จะต้องไปทำพิธีนะ มาถึงคราวจะต้องไปสวดหรือว่าไปเจริญพุทธมนต์จะสวดอะไรกันบ้างในงานมงคล ถ้าบอกโบราณอาจารย์ได้จำแนกพระปริตรออกเป็น2ประเภทคือ7ตำนานก็มี7พระปริตรนะ7ตำนานมี7พระปริตรก็คือ1มังคปริตรมังคปริตรหรือว่ามงคลละสูตรนั่นเอง นะมงคลละสูตรหรือมังคปริตร2รัตนปริตรนะก็คือรัตนสูตรคือคำใช้คำว่าปริตตะตัวนี้แปลว่าพระสูตรที่เอามาสำหรับเป็นบทสวดสำหรับ ต้านทานหรือป้องกันเหตุเพศภัยนะก็มงคลปริตรนะรัตนปริตรเมตตาปริตรนะขันธปริตรโมรปริตรทชคปริตรแล้วก็อาตานาติยปริตรอันนี้เป็น7ตำนานหรือ7พระสูตรหลักๆซึ่งเราได้ขยายความกันมาตลอด ยาวนานทีเดียวเรื่องของทั้ง7ตำนานนี้ ก็ได้ขยายความรายละเอียดไปพอสมควรแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองเรียกว่า12ตำนานมี12ปริตรนะ12ปริตรแต่ไม่ใช่12พระสูตรเพราะว่ายังไงนี่ท่านบอกว่าโดยเพิ่มจาก7ตำนานอีก5ปริตรคือวัตกะปริตรนะอังคุลิมาลปริตรโพชฌังคปริตรแล้วก็อภยปริตร และ5ชัยปริตร ที่บอกว่าไม่ใช่พระสูตรทั้งหมดเพราะอะไรท่านก็จะมี ปรากฏว่า บางปริตรนั้นนะเป็นการแต่งขึ้นมาในภายหลังโดยผู้รู้ทางบาลี นะโดยผู้รู้ทางบาลีที่แต่งขึ้นมาไม่ได้มีกล่าวไว้เป็นพุทธพจน์หรือไม่ได้มีกล่าวไว้เป็นพระสูตรแล้วก็ไม่ได้มี อยู่ในพระไตรปิฎก ส่วนเนื้อหาในพระสูตรที่มีในพระไตรปิฎก ทั้งว่า12พระปริตรนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเมตตาปริตรนะมีอยู่ในขุททกนิกาย สุตตนิบาต เมตตาปริตรนี่ที่เราได้ขยายความพูดถึงว่าอ๋อที่พระท่านไป ปฏิบัติธรรมกันในป่าไงล่ะ ในป่าแล้วพวกเทวดาที่มีลูกเทวดาในชั้นต้นๆนี่นะพวกภูมิเทวาลุกขาเทวาอะไรพวกนี้เขาก็ยังมีลูกมีเมียคล้ายๆมนุษย์นะ แม้ไปเป็นเทวดาที่มีความละเอียดกว่าแต่เขาก็ยังมีการครองเรือนกันอยู่ยกเว้นเทวดาชั้นสูงๆแล้วเนี่ยดาวดึงส์ขึ้นไปเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรกันอย่างนี้แล้วแต่ถ้ายังเป็นเทวดาชั้นล่างชั้นต่ำภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวาพวกนี้บางทีเขาก็ยังมีพวกนี้อยู่ คราวนี้เนี่ย พระภิกษุท่านมาจำเดินทางมาในป่านั้นน่ะเทวดาเขาก็อยู่กันสุขสบายมาโดยตลอดนะ เมื่อเวลาพระภิกษุท่านมาปุ๊บธุดงค์มา ด้วยกำลังศีลของท่านเนี่ยท่านรักษาศีลกันบริสุทธิ์ กำลังศีลกำลังสมาธิก็เรียกว่าเดชของศีลพวกเทวดาที่อยู่ต้นไม้พวกลุกขเทวามีวิมานซ้อนอยู่ในต้นไม้เนี่ย โอ้พอพระท่านเดินผ่านมาปั๊บ ถ้าไปอยู่บนหรืออยู่สูงกว่าพระ บารมีตนเองน้อยไงมันร้อนอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องพากันอุ้มลูกจูงหลานลงมา นั่งอยู่กับพื้นดิน พระเดินผ่านไปก็กลับขึ้นไปบนวิมานพระเดินผ่านมาลงมาอีกแล้วนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโอ้ไม่มีความเป็นอยู่เป็นสุขเลย ทำยังไงล่ะเอาไม่เป็นไรคิดไว้เดี๋ยวพระท่านคงจะไปแล้วมั้งคงมาพักธุดงค์กันไม่กี่วันก็จะไป เพราะที่เวลาพระท่านไปบิณฑบาตญาติโยมเห็นโอ้น่าศรัทธาเลื่อมใสมาก ก็นิมนต์ท่านอยู่ต่อ พอนิมนต์อยู่ต่อ โอ้โหเทวดาก็บอก ตายแล้ว3 เดือนเนี่ยท่านอยู่จำพรรษา3 เดือนเราไม่ได้พักได้ผ่อนกันแน่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงลำบากแย่เลย หาวิธีการขับไล่หรือกวนให้พระเหล่านี้อยู่ไม่ได้ ก็มาแสดงอาการเวลาพระเดินจงกรมทำสมาธิก็เป็นหัวกะโหลก กลิ้งมาบ้างทำเป็นเสียงน่ากลัวบ้างอะไรบ้างพูดง่ายว่าเทวดาแปลงเป็นผีหลอกพระนะไม่ใช่ผีนะเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาชั้นล่างเนี่ยคือพวกภูมิพวกลุกขเทวาเนี่ย แปลงตัวแปลงกายแล้วก็ทำเสียงหลอกพระสุดท้ายก็เลยใช้ฤทธิ์ของตนเองบางส่วนเนี่ยทำให้พระมีการเป็นหวัดเป็นไอจามกัน เมื่อออกพรรษาพระก็ต้องรีบกลับไปหาพระพุทธเจ้ากราบรายงาน พระพุทธเจ้าบอกอ๋อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ให้อาวุธไปพระภิกษุเหล่านั้นก็เลยถามอาวุธของพระพุทธเจ้าคืออะไรอ๋อพระองค์ก็เลยให้สวดสาธยายแล้วก็ให้เจริญเมตตาจึงเรียกว่าเมตตาปริตนี่ไง เจริญเมตตาเมตตาปริตแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยก่อนจะเข้าป่านะให้กลับไปที่เดิมนี่แหละก่อนจะเข้าป่าไปเนี่ยให้พากันนั่งสวดเป็นกลุ่มใหญ่ก่อนจะเข้าป่าป่านี้เข้าไปก็สวดสาธยายบทนี้โอ้เทวดานี่ได้ยินได้ฟังปุ๊บรู้สึกจิตใจ พอได้ยินบทนี้ปุ๊บจิตใจมันอ่อนโยนรู้สึกปรารถนาดีเอ็นดูพระเลยออกมาต้อนรับกันเลยนะแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญอีกแล้วแปลกดีเหมือนกันนะ จากนั้นเนี่ยพระภิกษุก็อยู่กันเป็นสงบสุขจากนั้นท่านก็เลยปฏิบัติธรรมได้ผลดีนี่ไง ก็เลยเป็นว่าที่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยก็คือหนึ่งในเมตตาปริตสองขันธปริตก็มีอยู่ในอังคุตตรนิกายจตุกันนิบาต ก็มันอยู่ในวินัยปิฎกจุลวรรคและก็ชาดกทุกกันนิบาตนี่นะ ในขันธปริตก็เป็นการกล่าวถึงเรื่องของการแผ่เมตตาให้กับพญางูทั้งสี่ ก็เรียกวิรูปักเขหิเมเมตตังเมตตังเนี่ยนะเป็นการแผ่เมตตาพญางูทั้งสี่เพราะ มีพระภิกษุท่านไปปฏิบัติธรรมในป่าแล้วไม่ได้แผ่เมตตาให้กับพญางูให้กับงูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบทั้งหลายก็เลยถูกงูกัดตายพระพุทธเจ้ารู้ก็เลยอ๋อเป็นเพราะว่าไม่ได้แผ่เมตตา ก็เลยสอนบทนี้ไปว่าให้แผ่เมตตาให้กับพวกพญางูพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายในการไปอยู่ป่าอยู่เขาก็เลยเป็นบทที่ ให้เอามานำสวดในขันธปริตนะเกจิอาจารย์ในรุ่นหลังๆท่านเอามาผสมเป็นบทสวดนะแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าให้ไปปฏิบัติก็คือให้เป็นการนำเอาไป รู้จักวิธีการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย อย่างข้อที่3นะ มรปริตเนี่ยก็มีอยู่ในชาดกเหมือนกันมรปริตนั้นก็เป็นการกล่าวถึงนกยูงไงนกยูงที่ก่อนจะออกไปก็ มีการท่องเป็นคาถาสรรเสริญคุณของดวงอาทิตย์ที่ให้ความสว่างแก่ชาวโลกแล้วก็ระลึกนึกถึงธรรมะของพระอริยเจ้าทั้งหลายอย่างเงี้ย ก่อนออกไปหากินก็สวด ก่อนเข้าไป ก่อนจะกลับมานอนก็สวด กล่าวคาถานี้แหละ อ้าวพอ มีอยู่วันหนึ่งพอเจอ ความงามของนางนกยูงตัวเมียก็ลืมสวด อ้าวพอลืมสวดทำไงอ่ะ นายพรานนี่ก็พยายามนะเอาบ่วงไปแล้วไปดัก หลายวันไม่ติดสักที แต่วันนั้น นกยูงตัวนี้ลืมสวดก็เลยไปติดบ่วงนะ นี่เขาก็เลยบอกว่าพระปริตเนี่ยมันก็มีผลทำให้พวกเครื่องดักเครื่องจับหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันมาทำร้ายเราไม่ได้ ก็เลยนิยมเอามาเป็นบทสวดเรียกว่าโมรปริต อย่างบทที่4บ้างอาตานาติยปริตเนี่ยก็มีอยู่ในทีฆนิกายปฏิกวรรคนะ อาตานาติยปริตก็เป็นบทที่ท้าวมหาราชทั้ง4นะก็มีท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรสท้าววิรุณหกท้าววิรุณปักนี่แหละ ก็พากันมาเพราะว่าเห็นว่า พวกยักษ์เนี่ย บางพวกมันก็ศรัทธาพุทธศาสนาบางพวกมันก็ไม่ศรัทธา แถมมันจะทำร้ายพระภิกษุสงฆ์เอาด้วย ก็เลยเห็นอย่างนั้นเข้า เห็นว่ามันจะเป็นอันตรายต่อพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเพราะถูกพวกยักษ์พวก คนธรรพ์อะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำร้ายก็เลยพากันไปร่าง เป็นเหมือนบทอาญาสิทธิ์ขึ้นมา แล้วมานำมอบถวายพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ปฏิบัติแล้วก็สวดสาธยาย ถ้าภิกษุ สวดสาธยายบทนี้พวกยักษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว ถ้ายักษ์ตนไหน ยังแหกกฎนะ ทำร้ายพระอยู่หรือทำร้ายผู้ทรงศีลอยู่แสดงว่า เนี่ยผิดกฎอาญาสิทธิ์นี้เนี่ยบทอาตานาติยปริตเนี่ยนะ จะถูกยักษ์ลงโทษในสมาคมของยักษ์ ถ้าภิกษุ สวดสาธยายบทนี้พวกยักษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว ถ้ายักษ์ตนไหน ยังแหกกฎนะ ทำร้ายพระอยู่หรือทำร้ายผู้ทรงศีลอยู่แสดงว่า เนี่ยผิดกฎอาญาสิทธิ์นี้เนี่ยบทอาตานาติยปริตเนี่ยนะ จะถูกยักษ์ลงโทษในสมาคมของยักษ์ ก็เลยเป็นที่พระพุทธเจ้าก็เลยให้พระภิกษุสงฆ์ท่านได้สวดสาธยายเพื่อป้องกันพวกยักษ์พวกภูตผีต่างๆพวกนี้นะ ดังนั้นพวกยักษ์เนี่ย พอได้ยินบทนี้รู้สึกโอ้โหมันเหมือนเป็นเหมือนเพลงชาติของยักษ์นะพอได้ยินแล้วแม่มันปลื้มใจดีอกดีใจไม่มีใครคิดจะทำร้าย ในประเทศไทยก็เลยใช้ชื่อบทนี้ว่าพานยักษ์เนี่ยสวดพานยักษ์นั่นแหละ แท้ที่จริงก็คือบทอันนี้แหละอาตานาติยปริตนี่แหละ อย่างบทที่5นะโพชฌังคปริตนะก็มีอยู่ในสังยุตตนิกายมหาวรรค อย่างโพชฌังโคเนี่ยที่เราได้ยินได้ฟังกันก็เป็นบทที่ ในชื่อพระสูตรประมาณท่านใช้คำว่าคิลานะเภสัชสูตรก็คือเป็นบทพระสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสให้พระอรหันต์หลายๆองค์ดูอย่างพระมหาโมคคัลลานะ หรือพระ มหากัสสปะอย่างเงี้ยที่ท่านได้ยินได้ฟังพระสูตรนี้ที่ท่านอาพาธอยู่ป่วยอยู่ นะก็รู้สึกจะมีอยู่ 4-5 องค์เลยนะพอได้ยินได้ฟังหรือได้ปฏิบัติตามโพชฌังคปริตเนี่ยก็สามารถหายอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลยเป็นที่นิยมว่าอ๋อนี่ถ้าท่านใดก็ตามพอนิมนต์พระไปสวดสาธยายแล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องบทนี้เลยนะก็ได้ยินได้ฟังก็จะทำให้หายป่วยได้อันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วก็จะมีผลทางสภาวะจิตใจแต่แท้ที่จริงแล้วนะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะถ้าไปดูในเนื้อหาพระสูตรเนี่ยก็คือปฏิบัติอย่างไร ให้สภาวะใจของเราเนี่ยสามารถเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นได้ อย่างบทที่6รัตนปริตก็มีอยู่ในขุททกนิกายนะแล้วก็สุตตนิบาตนะรัตนปริตนี่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยในเมืองเวสาลีไงที่เกิดโรคระบาดนั่นน่ะแล้วก็พวกอมนุษย์ทั้งหลายเบียดเบียน ก็เลยพวกถ้าเรียกว่ามีภัย3ชนิดใช่ไหมภัยจากการแห้งแล้งภัยจากการ โรคภัยไข้เจ็บภัยจากอมนุษย์ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าไป ทำพิธีพระพุทธเจ้าก็ เสด็จไปแล้วอาการแห้งแล้งก็หายไปฝนตกต้องตามฤดูกาล นะโรคภัยไข้เจ็บก็หายเพราะว่าพระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์ พรมไล่พวกอมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายก็หนีไป เนี่ยโรคภัยที่เกิดจากอมนุษย์ก็หาย โรคระบาดต่างๆนั้นน่ะที่เกิดขึ้นด้วยความสกปรกต่างๆก็ถูกฝนสะล้างทำให้สะอาดก็เลยทำให้หายนี่ไงก็เป็นเหตุว่า ได้พระท่านจึงเอารัตนปริตนี่แหละเป็นจุดกำเนิดในการทำน้ำพุทธมนต์นี่ก็รัตนปริตนี้ก็ยังมีอยู่ในขุททกนิกายนะมีในพระไตรปิฎก มาวัตกปริตเนี่ยก็มีอยู่ในชาดกนะเอกนิบาตจริยาปิฎก วัตกปริตนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ นกคุ้มนะ นกคุ้มหรือนกคุ้มที่คนเอามาเปลี่ยนชื่อกันมันก็จะเรียกได้สองชื่อนะนกคุ้ม แรกๆสมัยก่อนเขาเรียกกันนกคุ้มแต่ตอนหลังมาก็บอกเอ๊ะมันคุ้มคุ้มมาเปลี่ยนเป็นนกคุ้มดีกว่าไปว่าคุ้มครองรักษาอะไรประมาณนั้น ที่ เกิดไฟป่าไงไฟป่าไหม้มาตอนนั้นเกิดเป็นนกคุ้มยังตัวอ่อนๆอยู่บินหนีไม่ได้อะไรไม่ได้พ่อแม่เจอไฟป่าหนักเข้าก็บินหนี นกคุ้มตัวเนี้ยหรือนกคุ้มตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าอธิษฐาน ว่าเราไม่มีที่พึ่งอื่นใดแล้วนอกจาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็สัจจะวาจาที่ตนเอง กระทำมาสั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติขอให้ไฟมันดับนั่นแหละท่านก็บอกเนี่ยไฟป่าก็ดับลงไป แม้ในปัจจุบันไฟก็ไม่ได้ไหม้บริเวณตรงนี้นะที่ท่านบอกเอาไว้ ก็เป็นเหตุว่าทำให้เราเอามาสวดสาธยายเพื่อป้องกันไฟนะอัคคีไฟหรืออัคคีภัยโดยเฉพาะนี่ก็เป็นบทสวดที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แล้วก็บทที่8มังคลปริตนั้น มีอยู่ในขุททกนิกายปาฐสุตตนิบาตนะก็เป็นเรื่องของมงคลสูตรที่เทวดากันมาถกเถียงกันถามกันว่าอะไรเป็นมงคลอะไรไม่เป็นมงคลโอ้ยถกเถียงกันอยู่ยาวนาน จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็เลยเข้าไปถามพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถึงมงคล38ประการมีอเสวนาจะพาลานังเป็นต้นนั่นไงมีการไม่คบคนพาลมีการคบบัณฑิต บูชาที่บุคคลควรบูชาเนี่ยเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ไล่ยาวไปจนถึง38มงคลเนี่ยก็ถือว่า ถ้าหากว่า เอามาสวดสาธยายแล้วก็จะเกิดสิริมงคลแก่บ้านแก่สถานที่แห่งนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วอย่างที่บอกว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องราวของการปฏิบัตินะแม้มงคลละสูตรนี้เหมือนกัน ถ้าอยากจะให้เกิดมงคลจริงๆต้องนำไปปฏิบัติ อย่างข้อที่9นะหรือว่าพระสูตรที่9นี้เขาเรียกว่าทัชคปริตก็มีในสังยุตตนิกายสถาควรรคนะสคาถวรรค ในทัชคปริตเนี่ยเป็นการกล่าวถึงธงนะยอดธงของท้าวสักกะซึ่งตอนนั้นพวกอสูรบุกเข้าไปอย่างดาวดึงส์แล้วพวกเทวดาทั้งหลายพากันแตกตื่นหวาดกลัวเกรงกลัว โอ้ท้าวสักกะหาวิธีการช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกน้องยังไงล่ะหรือว่าบริวารยังไงอ่ะก็เลยให้ดูยอดธงของตนเองโอ้โหธงตั้งอยู่โอ้ก็แล้วก็ให้ดูยอดธงของพวก เหล่าทัพของตนเองนะพวกเทวดาเห็นยอดธงผู้นำอย่างนั้นเข้า ก็โอ้มีจิตใจฮึกเหิมไม่เกรงกลัวพวกอสูรพวกอสูรเห็นเทวดาไม่ยอมแพ้กลัวนะก็พากันหนีไป และพระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบว่าถ้าหากว่าพระภิกษุหรือ นักปฏิบัติพากันไปปฏิบัติธรรมในป่าในเขาในถ้ำหรืออยู่ในที่เงียบๆเกิดความกลัวขึ้นมาก็ให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนั่นก็เลยมีบทอิติปิโสภควาเข้ามาด้วยนี่แหละก็เลยกลายเป็นเอามาสวดสาธยายเป็นทัชคปริตพระปริตที่พูดเกี่ยวเนื่องถึง ธง หรือยอดธง นี่ก็เป็น บทเนื้อหาสาระที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกนะ อย่างข้อที่10เนี่ยอังคุลิมานปริตก็มีในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสอังคุลิมานปริตก็คือ พระปริตที่ เกี่ยวเนื่องกับพระองคุลิมานที่ไปเห็นผู้หญิงท้องกลัวท่านนะแล้วก็ตะลีตะเลือกนึก มีท้องแก่ไง จนกระทั่งพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระ องคุลิมานนั้นน่ะท่านไปสวดให้ ก็เป็นยะโตหังพระคินินั่นแหละ พอสวดเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกด้วยความง่ายนะไม่ทุกข์ทรมานไม่เจ็บไม่ปวดก็เอามาบวกผสมเพื่อ ทำให้ หญิงหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนั้นนะที่ได้ฟังพระปริตนี้แล้วก็จะได้ไม่ทุกข์ทรมานเกี่ยวกับการคลอดลูก นี่ก็เป็น บทที่10ที่ได้กล่าวถึงที่มีอยู่ในพระสูตรนะดังนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ในเนื้อหาที่ในพระไตรปิฎกมาถึง10พระปริตรหรือ10พระสูตรที่กล่าวเอาไปแล้วส่วนอีก2นั้นน่ะก็เป็นการแต่งขึ้นในภายหลังแต่อย่างไรก็ตามโบราณอาจารย์ท่านก็ได้รวบรวมอานิสงส์ของพระปริตรไว้ถึง12ประการ นะอันนี้ก็คือเป็นการรวบรวมว่าการที่เรามาสวดสาธยายกันเนี่ยมันมีอานิสงส์อย่างไรมีผลดีอย่างไรนะอานิสงส์หมายถึงผลดีตรงนี้อย่างเมตตาปริตรเนี่ยท่านบอกให้ทำให้หลับเป็นสุขเตือนเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเทพพิทักษ์รักษาไม่มีพยันตรายจิตเป็นสมาธิง่ายใบหน้าผ่องใสมีสิริมงคล นี่สำหรับเมตตาปริตรนะ ไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิตจะเป็นพรหมเมื่อบรรลุในเมตตาฌาน <laughs> นี่ก็คือปฏิบัติระดับขั้นฌานสมาบัติอันนี้กล่าวถึงเรื่องของการปฏิบัตินำไปปฏิบัติด้วย เมตตาปริตรไม่ใช่ฟังอย่างเดียวเลยเป็นพรหมมันเป็นไปไม่ได้ต้องอยู่ที่การปฏิบัติ แผ่เมตตาจิตจนกระทั่งเข้าถึงขั้นฌาน อย่างที่สองอย่างพระสูตรที่สองเนี่ยขันธปริตรท่านบอกป้องกันภัยจากอสรพิษและสัตว์ร้ายต่างๆอย่างข้อที่สามโมรปริตรป้องกันภัยจากผู้คิดร้ายอย่างข้อที่สี่อาตานาติยปริตรป้องกันภัยจากอมนุษย์ทำให้มีสุขภาพดีและมีความสุข ข้อที่5เนี่ยโพชฌังคปริตรทำให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนและพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ข้อที่6ชัยปริตรทำให้ประสบชัยชนะและมีความสุขสวัสดี7รัตนปริตรทำให้รับความสวัสดีและพ้นจากอุปสรรคอันตราย8วัตกะปริตรทำให้พ้นจากอัคคีภัยอันนี้เรื่องคือเรื่องไฟโดยเฉพาะ9มังคลปริตรทำให้เกิดสิริมงคลและปราศจากอันตราย10ทชัคคปริตรทำให้พ้นจากอุปสรรคอันตรายและการตกจากที่สูง11อังคุลิมาลปริตรทำให้คลอดบุตรง่ายและป้องกันอุปสรรคอันตราย12อภยปริตรทำให้พ้นจากภัยพิบัติและไม่ฝันร้าย ดังนั้นในส่วนอีก2พระปริตรที่ ท่านได้แต่งเสริมเข้ามาก็คือเรื่องของชัยปริตรก็ว่ากันด้วยเรื่องของชัยชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือตั้งแต่ มหาการุณิโกนั่นแหละจนกระทั่งถึงจยันโตโพธิญาณนี่นะที่เรารู้จักกันตรงนี้ก็เป็นการแต่งเสริมขึ้นมาในภายหลังเพื่อ เป็น ท่านใช้คำว่าเป็นบท ป้องกันอันตรายป้องกันต้านทานต่างๆ แม้เป็นบทที่ เกจิอาจารย์หรือผู้รู้บาลีท่านแต่งขึ้นมาในภายหลังก็ตามแต่ก็เป็นที่นิยมอย่างชัยปริตเนี่ย จะมีการทำน้ำมนต์ลดน้ำมนต์มีการ มอบรางวัลอะไรต่างๆก็ชยันโตชยันโตนี่แหละก็คือชัยปริตนะแต่ถ้าบทเต็มจริงก็คือตั้งแต่มหาการุณิโกแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมาตัดกันที่ชยันโต นี่แล้วก็อีกบทหนึ่งก็คือเรื่องอภยปริตเนี่ยที่ว่าทำให้พ้นจากภัยและไม่ฝันร้ายก็คือยันทุนนิมิตตังนั่นแหละบทนี้ นั่นเนี่ยในทั้ง12ตำนาน ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎก10ตำนานหลักๆส่วนอีก2ตำนานก็เป็นการแต่งเสริมขึ้นมานะแต่งเสริมเติมแต่งขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบ ส่วนว่าบทอื่นๆอย่างที่บอกไปแล้วว่าแล้วแต่งานนะอย่างเช่นธรรมจักรอย่างมหาสมยสูตรอย่างนี้นะก็จะเป็นที่นิยมกันว่างานนี้สมควรจะสวดบทนี้สวดบทนี้ดังนั้นพระนักสวดทั้งหลายหรือผู้มีความรู้เรื่องของการสวดสาธยายเนี่ยท่านก็ต้ององค์ประกอบนะ บางคนว่าเอ๊ะทำไมท่านบางครั้งท่านสวดนานบางครั้งท่านสวดน้อยหนึ่งก็ต้องดูเรื่องเวลาด้วยบอกนิมนต์ท่านไปฉันเพลอย่างเงี้ยฉันเพล11 โมงถ้าท่านเริ่มสวดตั้งแต่10 โมงแล้วก็ต้องใช้เวลาสวดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะทำพิธีประมาณชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะสวดยาวหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหไปถึงกระชั้นชิดไปเริ่มที่ 11 โมงครึ่งเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็สวดย่อลงมา มันก็อยู่ที่การปรับให้เหมาะให้สมในกาลและเวลานั้นๆนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นไหวพริบปฏิภาณของพระผู้นำสวดหรือท่านประธานสงฆ์ไม่ใช่สวดสาธยายซะจนเลยเวลาในการขบฉันก็เกินไปแต่บางคนบอกโอ้โหท่านรถติดมากมันมีอุบัติเหตุมีอะไรมันมาช้า เราจะฉันก่อนสวดได้ไหมก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรคือสวดเนี่ยจะสวดเวลาไหนก็ได้ นะแต่เวลาฉันเนี่ยพระพุทธเจ้ากำหนดไว้ว่าห้ามเกินเที่ยงนะหรือว่าห้ามให้ดวงอาทิตย์ มันเลยศีรษะไป ดังนั้นเวลาฉันมันมีจำกัดก็ถวายเพลฉันกันไปก่อนเลยถ้าเวลามันกระชั้นชิดเมื่อฉันเสร็จแล้วคราวนี้ท่านจะสวดสาธยายยาวไปจนถึงบ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นก็แล้วแต่ท่านแล้วคราวนี้ ขอให้มีเวลาฟังก็ไม่ได้ผิดอะไรดังนั้นก็ให้ดูว่าปรับไปตามสภาวะหรือว่าความพร้อมของญาติของโยมแล้วก็การเวลาที่เหมาะสมซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นไหวพริบปฏิภาณของท่านประธานสงฆ์ดังนั้นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ ศาสนพิธีภาคปฏิบัติของ งานมงคล นะก็คงจะคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าเดี๋ยวงานอวมงคลก็มีรายละเอียดปลีกย่อยกว่านี้ไปอีกนะก็จะมีการทำบุญต่างๆตั้งแต่ งานศพที่ยัง ตาย1วัน7วันตั้งแต่50วัน100วันหรือว่าทำบุญอธิต่างๆพวกนี้ก็มีรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในตอนต่อไปเอาละสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ